สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน channel นะครับ วันนี้อากาศสดชื่นนะเรามาพูดถึงเรื่องของหมอลำเสียงวิหค ในวงการของหมอลำเนี่ยก็จะมีประเด็นดราม่าหลายเรื่องมากๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องไหนๆก็แล้วแต่เนี่ยมันอยู่ที่ตัวเราด้วยนะว่าเราจะเลือกเสพ สิ่งที่ดีหรือสิ่งที่ไม่ดีนะครับ ศิลปินทุกคนเนี่ยตั้งใจสร้างผลงานออกมาให้พวกเราได้รับชมแต่ในทิศทางที่ดีนะเราเนี่ยก็ต้องรู้จักแยกแยะแล้วก็ ดูให้แตกนะครับแล้วก็คิดให้เป็นส่วนในกรณีของวันนี้นะครับเป็นข่าวอัปเดตล่าสุดของ หนุ่มดลธนาดลกับนกพงศกรซึ่งมันเป็นข่าวคราวแบบเนี้ย มานานพอสมควรแล้วนะครับ คือเราอยากจะบอกนะว่าใน TikTok มันก็จะมีเหล่า คนบางคนหรือ FC บางคน FC จริงหรือเปล่านี่ก็ไม่รู้นะครับเข้ามา คอมเมนต์ประมาณว่าน้องอายเนี่ยไปสนิทกับหนุ่มดลธนาดลมากเกินไปจนทำให้นกพงศกรเนี่ยไม่ถูกกับดลธนาดล บอกตรงๆเลยนะครับว่าไร้สาระมากๆไร้สาระยังไงครับคือเราอยากให้ไปโฟกัสที่งานมากกว่าน้องอายเนี่ยเขาเป็นเด็กที่น่ารักอยู่กับใครใครก็รักไม่มีคำว่าน้อยใจหรือไม่มีคำว่าแย่งความรักแน่นอนเพราะว่าน้องอายอยู่กับใครก็ได้ ในองค์กรเสียงวิหคทุกคนเขารักกันซึ่งบอสนุ เสียงวิหคก็คือบอสอีกท่านหนึ่งบอสคนที่สอง เขาก็เคยออกมาประกาศแล้วนะครับว่าทุกคนรักกันทุกคน เขามีความรักความเมตตาแล้วก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกันในหมู่คณะในองค์กรเสียงวิหคนะ ก็คือเราไม่อยากให้ เรา FC บางกลุ่มหรือ ผู้ชมบางท่านเนี่ยไปคอมเมนต์หรือวิจารณ์ใครในทางลบแบบนั้นนะครับซึ่งเราอาจจะ คิดได้ง่ายๆว่าโอเคมันอาจจะเป็นความคิดที่ เขามีสิทธิ์อะเนาะในเรื่องของความคิดเห็นในเชิงสาธารณะอะไรประมาณนี้นะครับแต่ แอดไม่เข้าใจนะว่าทำไมเขาถึงมีมุมมองความคิดแบบนั้น เพราะอะไรเพราะว่าศิลปิน ทำงานมีงานเยอะเหรอหรือยังไงครับตารางคิวงานเยอะมันแน่นจนเกินไปเหรอหรือ คนที่มารับชมเสียงวิหคเนี่ยเขาอยู่ในทีมอื่นหรือชอบวงอื่น แล้วเขามาแขวะมาปั่นเพื่อให้เป็นกระแสหรือไม่ชอบถ้าไม่ชอบก็แค่ไม่ต้องไปดูไม่ต้องไปสนใจนะมันมีจำพวกที่แบบว่าฉันรักวงนี้แต่ฉันไม่ชอบวงนี้อะไรประมาณเนี้ยนะครับฉันรักวง หมอลำใจเกินร้อยแต่ฉันไม่ชอบวงหมอลำเสียงวิหคฉันก็มาปั่นป่วนหมอลำเสียงวิหค เพื่อให้เกิดกระแสเพื่อให้ศิลปินดิ้นอะไรประมาณนี้นะครับ มันมีเยอะแยะถมไปนะจึงอยากจะมาบอกพยกมายกตรงนี้เลยนะครับว่าทุกคนเขารักกันดีนะครับ เสียงวิหคทุกคนเขาเป็นหมอลำมืออาชีพ เขาทำงานอย่างสุจริตชนแล้วก็รักกัน น้องอ๊ะอายอยู่กับใครก็ได้ ทุกคนเอ็นดูน้อง แล้วก็ล่าสุดนะครับ น้องอ๊ะอายเนี่ยก็จะปล่อยซิงเกิลออกมาแล้ว ก็ไม่อยากให้มีข่าวที่ไม่ดีออกมาเนาะทาง TikTok เนี่ยก็สแกนไว้หน่อยก็ดีเหมือนกันนะไอ้ข้อความที่มันไม่ดีข้อความที่มันแบบว่าทำลายหรือเป็นการบ่อน ทำลายจิตใจของศิลปินนะครับ อันนี้ก็ต้อง อยากให้พิจารณาตรงนี้ด้วยนะครับ ส่วนในเรื่องของ YouTube เรื่องของคำวิจารณ์หรือคอมเมนต์อันนี้คือเราห้ามความคิดเห็นใครไม่ได้เนาะแต่เชื่อว่าแม่ยกพยกทุกท่านเนี่ย เห็นด้วยกับแอดตรงที่ว่าทุกคนในหมอลำเสียงวิหคเนี่ยรักกันดีไม่มีใครอิจฉาริษยาต่อกัน แล้วก็ไม่มีใครน้อยอกน้อยใจหรือถูกแย่งความรักแน่นอน เพราะว่าน้องดลธนาดลกับนพพงศกรเนี่ยเขาเป็นพี่น้องที่รักกันมากนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับดลธนาดลก็เป็นเด็กบ้านของนุด้วยนะครับ ก็คือบอสนุนะยังไงก็ขอแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวไปเจอข่าวอัปเดตในช่วงต่อไปแล้วกัน วันนี้ขอแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ